ขายทาวน์เฮ้าส์ 2 ชั้นเนื้อที่ 241.4 ตารางวา 3 คูหาติดกัน อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ตกแต่งต่อเติมเรียบร้อย พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ที่จอดรถจอดได้ทั้งด้านหน้าบ้านและด้านหลังบ้าน คูหาที่ 1 มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 โรงจอดรถ คูหาที่ 2 มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องโถง 1 ห้องครัว 2 โรงจอดรถ 2 คูหานี้ทำทะลุถึงกัน ติดถนนเส้นหลักของหมู่บ้านทั้งสองด้าน คือด้านหน้าและด้านข้าง ห่างจากเส้น 340 สุพรรณชัยนาทประมาณ 465 เมตร ห่างจากวัดโพธาราม หรือวัดหลวงพ่อผอมประมาณ 680 เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอสรรคบุรีประมาณ 2.8 กิโล เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักอาศัย ทำกิจการ ร้านค้า หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรให้คนเช่าก็เหมาะครับ ราคาขาย 1 คูหา 3 ล้านบาท 2 คูหา 4,500,000 บาท 3 คูหา 8,500,000 บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถามโทร 0944642361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ